อ่าสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาซื้อเหรียญ matic กันนะครับ ฝากเงินเข้าไปซื้อเหรียญ matic ทำไงตามนี้เลยนะครับ ไปที่ Bitkub เลย ใส่รหัสของใครของมันนะครับ ใครใส่รหัสอะไรไว้ก็ปลดล็อกเข้าไปนะครับ กดถัดไป <coughs> พอมาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดคำว่าฝากเงินได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ฝากเนี่ยนะครับ เราจะฝากเท่าไหร่อ่ะ ผมสมมุติว่าผมจะฝากสักฝากเงินมาซื้อเหรียญ matic สามร้อยแล้วกันเนาะอ่ากี่ร้อยดีวะ เอาสักสองร้อยอ่ะ สมมุติว่าผมซื้อสองร้อยเนี่ย ผมจะฝากเข้ามาซื้อเหรียญ matic สองร้อยเราก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียวให้หมดนะครับ สี โอเค เมื่อติ๊กแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่ายืนยัน แล้วก็กด yes นะครับ มันก็จะหมุน อ่า มันมาตรงนี้แล้วก็เราก็ปุ่มสีเขียวยาวๆข้างล่างนะครับ เราแตะเข้าไปดาวน์โหลด คิว อาร์ code นะครับ ก็กดโอเค เรียบร้อยแล้วแค่นี้เราก็กลับไปที่แอปธนาคารของเรานะครับ แอปอยู่ที่ไหน เนี่ยครับ แอปธนาคารกสิกรเราที่เราผูกไว้นะครับ กสิกรมาแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่างสแกนจ่ายหรือว่ารับนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บ ก็แตะตรงรูปแกลเลอรี่อีก แล้วก็แตะตรงคำว่าคลังภาพนะครับ จะเห็นว่ารายการล่าสุดเห็นไหมครับ เนี่ย คิว อาร์ code ของเราที่โหลดไว้ มันก็มาแล้ว เราก็แตะเข้าไป มันก็มาอย่างนี้แล้วเราก็กดคำว่าต่อไปเลยนะครับน่ะทางแอปธนาคารเขาก็จะสแกนให้เราอัตโนมัติเลย กดต่อไปตึ้งมาหน้านี้แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับ ก็ใส่รหัสเลย รหัสของใครของมันนะครับตึ้งเรียบร้อยนะครับ เงินเข้าบัญชี Bitkub ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะออกจากแอปธนาคารนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเสร็จสิ้นการอถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Bitkub เลยตืดอ้าวเฮ้ยเด้งมาที่ Bitkub แล้วก็กดย้อนย้อนกลับไปครับ กดกากบาทออกไปนะครับ เนี่ยมาหน้านี้เราก็ไปดูที่ Wallet นะครับ แตะเข้าไป เห็นไหมครับ เงินบาทมาแล้ว สองร้อย บาทนะครับ ทีนี้เราจะไปซื้อเหรียญ matic กันนะครับ เราก็กลับไปที่ Market นะครับอ่าเราจะไปซื้อเหรียญ matic กันนะทีนี้ ก็ง่ายๆครับ เห็น matic ไหม เดี๋ยวนี้ลงมาอยู่ที่ สามสิบสองจุดยี่แปด เราแตะเหรียญ matic เข้าไปเลยนะครับ หมุนตุ๊ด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 มุ้งมังมาเรียบร้อย เราก็กดคำว่าซื้อเลยครับ นี่ไงซื้อ เราซื้อราคาเดี๋ยวนี้เลยก็ market เลยนะครับ เราจะซื้อกี่บาทร้อยบาทก็ใส่ จะซื้อหมดก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะซื้อทั้งหมด ผมก็กดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าผมจะซื้อครึ่งหนึ่งก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าใครจะซื้อเท่าไหร่ก็ใส่ตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ ตรงตรงช่องนี้นะครับ ซื้อใช่ไหม เนี่ยนะครับ พอเราแตะช่องนี้ สมมติเราจะซื้อ ห้าสิบ บาทนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมมันจะขึ้นให้เราแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับ จะซื้อ ห้าสิบเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งร้อย บาท ก็กดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะอ่ามาแตะที่แป้นพิมพ์พิมพ์เอาก็ได้นะครับ เนี่ยพิมพ์เอาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ เราจะซื้อแบบไหนเลือกก็ได้เลยว่าเราจะซื้อกี่บาทนะครับ ผมจะซื้อทั้งหมดเลยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าซื้อเลยนะครับดุดดุดดุดอ่ามาแล้วตกลงอ่าสร้างออเดอร์การซื้อสำเร็จแล้วอ่าตกลง <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้การซื้อ matic นะครับ ส่วนการโอนย้ายไปซื้อ ที ด็อก ก็ได้ทำคลิปไว้ให้ทุกคนดูแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คดูที่ wallet ได้เลยนะครับ กดคำว่า wallet เห็นไหมครับ มันกลายเป็น matic ไปแล้ว <laughs> ได้กี่เหรียญเจ็ดเหรียญหรือเท่าไหร่นะครับ เราไปเช็คดูตรงนี้ครับ ข้างบนเนี่ยที่เป็นรูปนาฬิกานี้ว่าเราได้กี่ matic ที่ซื้อไปเมื่อกี้เห็นไหมครับ รายการล่าสุดข้างบนคำว่า buy นะครับ หกจุดหนึ่ง matic นะครับ สองร้อย บาท โอเคแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือการซื้อ matic เรียบร้อยแล้วการซื้อ matic นะครับ ส่วนการจะโอนย้าย matic ไปที่กระดานไอไอไอที่ wallet เราใช่ไหมครับ เราก็กดคำว่าถอนนะครับอ่าเราก็เอาหมายเลขกระเป๋าเรามาวางตรงช่องนี้นะครับ address ผู้รับเนี่ยเห็นไหมครับ เรามาลงตรงนี้นะครับ หรือว่าสแกนได้นะครับ ส่วนเครือข่ายหรือว่า network เขาขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว Matic Polygon นะครับ บรรทัดที่ สอง แล้วก็จำนวนตรงนี้เราก็มาใส่เลยว่าเราจะโอน matic ไปให้เขาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เราก็ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดยืนยันการถอนนะครับ ก็ทำตามรายการนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการฝากเงินเข้ามาซื้อเหรียญ matic ในกระดาน Bitkub นะครับ เรียบร้อย